สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่น map ที่มีชื่อว่า Jailbreak นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนทั้งวิธีปล้นทั้งวิธีแหกคุก ของ Jailbreak นะ แต่ก็รอเกมโหลดก่อนนะ แป๊บหนึ่งนะ ไป เดี๋ยวรอเกมโหลด งั้นรอกันไป รอเกมโหลด แล้ววันนี้ผมก็จะมาสอนปล้นแบงค์ด้วยนะครับ เย็นนี้ผมก็ไม่ได้เล่นมานานมากแล้วเนี่ย ผมก็อยู่แค่เวล4นะครับ ก็เดี๋ยวก็ทำ quest ด้วยเลยนะครับ อะไร ยิงอะไรกัน ยิงอะไรกัน อุ้ยตำรวจตำรวจ ตำรวจ ตำรวจ เฮ้ยเฮ้ย โอ้ไม่รอเลย แหกคุกแหกคุกแหกคุก time to แหกคุก ตอนนี้ผมก็มีเงินแค่300,000 กว่าเองนะ อีดตำรวจเฝ้า แคมป์แคมป์ มีแคมป์มีคนแคมป์มีคนแคมป์ มีคนแคมป์โอ้ยแคมป์อ่ะ ไม่เป็นไรผมมีทางลับ ก็อาจจะไม่ค่อยปลอดภัยสักเท่าไหร่นะครับ นี่แหละครับ วิธีการออกจากคุกมันก็ยากแบบนี้แหละ เสียดายไม่มีปืน ไป เฮ้ยเป็นโจรละเหรอฮะเป็นโจรละเหรอ โอ้โหจมอยู่ด้วย ผมควรซื้อดีไหม ไม่ต้องหรอกมั้ง ซื้อของที่มันดีกว่านั้นด้วย ก็อาจจะเสี่ยงหน่อยนิดนึงนะ ตำรวจอาจจะอยู่เยอะหน่อย ไม่มี กับเพื่อน มาทำไมฮะมาทำไม ตอนจะขับรถไปเนี่ยโอ้โห ขับรถหนีอย่างไว ให้เราเข้าเมืองเลยนะครับ เมืองจะอันตรายหน่อยนะครับเพราะตำรวจจะอยู่เยอะนะ อยู่เยอะหน่อยนะ เพราะเมืองคือที่ปล้น มันมีที่ปล้นอยู่ <coughs> แล้วผมก็จะหาเงินยังไงให้ได้ แสนกว่าไวๆนะครับ <coughs> ก็เดี๋ยวผมต้องไป spawn รถก่อน เราไป spawn นี่ ลงรถอยู่นี่ ใกล้ๆเลยนะครับ ลงรถ ออกมาก็เจอละ แค่ต้องอ้อมนิดหน่อย ติด ขยันชนเลย และสำหรับใครที่ถามสีนีออนเอามาจากไหนนะครับ ก็ได้จาก การ ระเบิดของ นิวเคลียร์แต่ละลูกนะครับ ซึ่งโอกาสเกิดนี่โอกาสเกิดน้อยมาก นี่คือสีแรกของผมเลยนะ ก็ไป เอาปืนกัน นี่แถวนี้ ตำรวจ ตรงนี้มีตำรวจ ไหนเอ่ย ร้านขายรถอยู่ที่ไหนอ่ะเจอละร้านขายปืนตำรวจ รู้สึกมันจะ AFK นะครับ ก็โอเค ได้ AFK ผมขอเลยนะ ไม่ ทักทายไป ทักทายไปเกือบเป็นมิตร อ้าวออกงั้น หาย ตำรวจหายโหสาจะขอคีได้โดนัทซะงั้นโหย ก็เอาปืนที่จำเป็นมาให้หมดเลยนะ ปืนฮิวก็จำเป็นนะครับ ใครที่มีบอมก็เอาบอมมาด้วยก็ได้นะครับ มันแรงดีนะ ถ้าโดนซึ่งหน้าเนี่ย50 กว่าเลยนะครับ damage ยิงอะไรเพื่อน วัด อ้อเห็นละเห็นละ มาดิ มาดิ โอ้อะไรค่ะ คือคีย์เนี่ยจะได้จากการที่เรา loot ของจากตำรวจนะครับ คือจะได้จากการที่เรา loot ของจากตำรวจนะครับในการกดตัว E ข้างหลังนี่เหมือนผมกับเหมือนที่ผมทำตอนแรกนะ หรือไม่ก็การที่ฆ่าตำรวจนะ บางคนอาจจะถามว่าคีย์เอามาทำอะไรนะครับ คีย์ก็จะสามารถเอามาปล้นแบงค์ได้นะ อุ้ยอุ้ยสู้เหรอสู้เหรอ จะเป็นมิตรแล้วนะตอนแรกจะเป็นมิตรจะเป็นมิตร จะเป็นมิตรจะเป็น ไม่ทันอ่ะ โอ้ย อัดโอ้ คิดจะเอารถฉันไป โดยไม่ได้รับอนุญาต ล็อกรถไว้หรือเปล่าวะน่ะ ช่างเลยนะครับเอารถใหม่ได้ รู้สึกว่าผมคนจะจับไต่กันได้หมดแล้วนะครับว่ามีตำรวจดักอยู่ร้านปืนอ่ะ เดี๋ยวผมต้องลองไปเช็คอีกรอบว่าตำรวจมันยังอยู่ไหม อัดอยู่เปล่าวะ อัดอยู่นะ สำหรับใครที่มีตำรวจนะครับมาเฝ้าอยู่อ่ะให้คุณกดคานนะครับให้คุณมาตรงนี้นะหรือไปตรงนู้นก็ได้นะ ให้คุณกระโดดเลยนะมันจะกระโดดสูงขึ้นสูงขึ้นแล้วจนมันจะดีดตัวออกจากคุกนะครับเนี่ยครับ เวลาตำรวจดักผมจะใช้วิธีนี้นะแต่สำหรับใครที่แบบว่า นี่ คือมันกระโดดเด้งออกจากคุกแล้วแต่ทำไมมันไม่ยอมออกไปทำไมมันวางกลับมามันเร็วเกินไปนะครับต้องให้มันช้าๆลงนิดหน่อยนะนิดนึงนะ ช้าลงนิดนึง ไม่มีตำรวจนะไม่มี โอเค ถือว่าไว้ใจได้ no ตำรวจ no police ไปเลยบลิน ล็อกรถไว้ด้วยนะครับ แต่มีเพื่อนมาขโมยรถทำไง ไม่มีตำรวจไม่มีตำรวจ ใช้ได้ เฮ้ยชี้ สงสัย มีคนยิงตำรวจเอาไว้ได้อะไรครับ แล้วก็น่าจะ drop key ไว้แต่เพื่อนน่าจะมีแล้วเพื่อนก็เลยไม่ได้เก็บนะ ซึ่งคนที่มาเจอต่อก็เก็บได้นะถ้ามันยังไม่หายไปนะ key ก็จะ spawn นานหน่อยนะครับ โอ้กว่าจะเวล5ก็นาน นานอ่ะนานมากเลยอ่ะ อย่างที่ว่านะครับต้องทำ quest นะ ถ้า ใครที่ไม่รู้ว่าทำ quest ยังไง กดมาที่ more info นะครับ โอ้ยอุตส่าห์ God damn it อุตส่าห์ได้อ่ะโอ้ย ไม่นะคี ถ้ากดมาที่ more info นะครับ นี่นะ แล้วก็ คุณจะเห็นคำว่า abort abort นะ สองอันนะ แต่อันนี้คุณต้อง unlock season pass ก่อนนะครับ เดี๋ยวนะคุณเอกว่าคุณ quest นี้ได้นะ ตำรวจก็มี quest เหมือนกันนะครับ ผมจะไม่อ่านให้ฟังแล้วกันนะ ขี้เกียจอ่าน ต่อยได้นะครับ กด F นะ ต่อยกับเพื่อนได้นะ บูลลี่เพื่อนได้ ขอบูลลี่หน่อย ขอบูลลี่หน่อย เอาเงินมา <laughs> เกมนี้ตบเงินให้กันได้นะครับ กดไปที่รูปเงินนะ แล้วก็คุณจะเห็นเงิน3อันอย่างนี้ คุณพิมพ์ตัวเลขเงินลงไปนะครับ ไม่เกิน20,000นะครับ ไม่เอา ไม่เอา ไม่เกิน20,000นะครับ เพราะได้ต่ำสุด20,000นะครับ ถ้าส่งได้อีกทีก็4 นาทีนุ่น ไม่เห็นดีนะตำรวจผ่านไปตำรวจรถแรงจัดไม่เห็น คือผมว่ากะจะซื้ออะไร1 ล้านนะ จริงๆทุกคนก็ไปขอเงินจากคนรวยๆได้นะครับ สำหรับใครที่อยู่เซิร์ฟนี้กับผมก็ ยินดีด้วย ผมแนะนำนะครับให้เป็นโจรนะ เป็นโจรนะครับดีที่สุดนะ เป็นโจรหาเงินง่ายกว่าตำรวจนะครับตำรวจนี่ อะไรผ่านไป ไม่เห็นนะ เห็นใช่ไหม ไม่เห็นไม่เห็น ไม่เห็น ไม่เห็น ใช่ไหม โอเคเคลียร์ <coughs> ฟรีคีเหรอไม่จริงหรอก เฮ้ย100,000 บาทแล้วตำรวจ น่าอิจฉา <coughs> ผมอยากได้มากเลยนะคันนั้นอะ แต่ไม่มีเงินซื้อแต่ผมมีเป้าหมายที่จะซื้อรถที่ดีกว่านั้นครับ นี่นะคันนี้นะ บินได้นะปลาทูบินได้นะครับปลาทูบินได้นะ ราคาล้านเดียวเองนะครับถูกนะ จิ๊บเก็บแป๊บเดียวก็ได้นะจริงๆล้านเลยนะ จับนู่นจับนี่ จริงๆไม่ต้องบอกว่าการ์ดก็ได้นะ ตำรวจ ทักทายทักทาย <coughs> ทักทายตำรวจหน่อย <coughs> เร็ว ผมบอกนะครับอันตราย ใครที่บอกพี่ อันตรายนะครับไม่เห็นอันตรายเลย คุณต้องลองเล่นเองครับคุณจะรู้ คุณจะดูเอง คุณต้องลองเล่นเอง ผมแนะนำนะใครที่อยากได้ คีย์จริงๆนะ คุณต้องหาเพื่อนร่วมทางด้วยนะ ผมแนะนำนะให้หาเพื่อนร่วมทางมาร่วมเล่นด้วยนะ ขี้ขินนะ ขี้เลย ขี้ ไอ้ก็ขี้ ฉันมีขี้ โอเค ผมแนะนำนะให้คุณหาเพื่อนร่วมทางมาด้วยนะครับ จริงๆก็ไม่ต้องร่วมทางหรอกหาเพื่อนมาเล่นด้วยแหละ แล้วก็ให้เพื่อนคนหนึงเป็นตำรวจนะครับแล้วเพื่อนอีกคนหนึงเป็นโจรนะครับ และก็ ให้คุณแชทกับเพื่อนนะครับว่าตำรวจเพื่อนอยู่ที่ไหน ให้คุณไปขอการเพื่อนนะ แล้วก็พอได้คีย์เสร็จก็ให้คุณ drop นะครับ คุณก็จะได้แล้วนะครับ1คีย์1อันนะครับแล้วก็ให้คุณ drop นะถ้าบางคนอาจจะถามว่าทำไมต้อง drop ด้วยอะ ธรรมดาไม่ได้หรือไงฮะเพราะว่าพอ drop แล้วเราก็ต้องเอาแอบในมุมที่ไม่มีใครรู้นะครับ ไม่มีใครเห็นได้ ทำไมต้องใช้ศัพท์ที่มันยากหน่อย ตำรวจมา แน่สิเอารถก่อนรถสำคัญที่สุด อีก คันนี้ผมปรับให้โช้คมันเยอะที่สุดเลยนะครับ ให้โช้คมันสูงเลยนะเพราะว่าจะได้ข้ามไม่นี่ได้อะไร รางรถไฟอะไรรางรถไฟได้ เพราะว่าคันนี้โช้คต่ำมากๆนะครับ แต่มันดีอย่างหนึ่งนะครับเร็วอยู่นะเร็วนะ เร็วนะครับไม่ใช่เลวนะ จริงๆมันก็เลวนะไม่เลว มันทำผมโดนตำรวจจับมา2 รอบแล้วเนี่ยในคลิปเนี่ย เวลาผมอัดคลิปเนี่ยไม่มีอะไรเคยดีกับผมสักที อัดพ่อ ไป ไม่มีอะไรเคยดีกับผมสักที คลิปทีไรเจอเรื่องซวยตลอด แต่พอไม่อัดคลิปนะ บนได้เงินดีรับเป็นแสนตำรวจเชียว ขอให้ก่อน คือผมต้องบอกจริงๆนะว่าผมอะ สายทัวร์เมืองนะ สายทัวร์เมืองเต็มร้อยนะครับ ใครที่เล่นกับผมจะหัวร้อนหน่อยนะ โอเคครับทุกคน แค่นี้แหละจบคลิป บ๊ายบาย จะมองซับว่าไม่เห็นอะไร